เฮ้ยพี่น้ำ secret
อุ้ยได้ secret
เฮ้ย
secret
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
ก็คือมาตัวแรกเลย เย่เย่เย่
เฮ้ย เฮ้ยจริงสีสีออกเผือกเผือกมีปะล่ะ
เอาดีเอา เผือกเผือก
ม่วงม่วงมีด้วย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่มี เฮ้ย อันนี้เฮ้ยจริง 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 เย้ เสียงมันจะดังนิดนึงเนาะ เพราะว่าอยู่คนอยู่เยอะ
ใช่ครับประชากรในห้องนี้ก็ประมาณยี่สิบคนนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมา
โถ unbox น้องอันนี้ Space Molly Mega อันนี้นะคะ
อืม
อันนี้เหมือนจะเป็น World World สอง
เบอร์สอง
เออ เหมือน World
มันคืออะไรพี่น้ำเพลงไม่รู้จักเลยอะ
มันคือแบบนี่ไงน้องมอลลี่เป็นแบบ feel แบบอวกาศ
เออเป็นไซส์เล็กใช่ไหมเรามาดูซิ
ใช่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 
ว่าด้านในมันมีเก้าแบบถูกไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องแกะดูก่อน
ไม่รู้ด้วย ได้ปะ
โอ้โหไม่ช่วยเลยช่วยน้องโอเคโอเค
ผมเอง ที่เทคนิค การทำให้สาวประทับใจนะครับ
อืม ก็คือ
เราต้องเท่ๆนิ่งๆทำเหมือนมันไม่มีอะไรยากแล้วเราก็แค่
โหเก่ง
เดี๋ยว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  แกะเหอะ
โอเค มันมี โอเคเก้าเก้าตัวตามที่พี่เฮงบอก
วิ เก้าตัวพี่น้ำจะแกะสองตัวนะครับแค่นั้นพอที่อุ๊ย
เย่ ที่เหลือพี่เฮงแกะเหรอ เอาขาดไม่
อันนี้คือ ไม่อันนี้คือเขาเป็นรอยปรุ
อันนี้มัน
รอยปรุมาให้ทำไม
รอยประรอยประ
เป็นรอยประเราไว้ให้แกะง่ายอยู่แล้ว
รอยประโอเคอ่ะ แกะแกะ
อ่ะผมประประเดิมเลย
อ่ะ โอเค
ไม่ครับคุณต้องไม่ผมให้พี่น้ำเลือกสองกล่องก่อนหน้าหน้าตามันเหมือนกันแต่ว่าพี่น้ำอยากแกะกล่องไหนก่อน แล้วกล่องที่พี่น้ำไม่ชอบผมจะแกะให้ไง
อ่ะ แกะอันนี้
อ่าโอเคแป๊บนึงนะผมขอดูโพยก่อนนะปะว่ามันมี
โหย
นี่ไง
ข้างกล่องไง
อ๋อผมผมเข้าใจเรื่องละ
ยังไง มัน
secret แต่มันมีสามแบบนะเว้ย
อุ้ยสามบาทเดียว
คือ
เราอาจจะได้ก็ได้อย่างนี้หรอ
ใช่แบบไอ้เก้าอันเนี้ย
อืมได้อยู่แล้วอืม
เรามีสิทธิ์ได้อยู่แล้ว ส่วน secret อันดับแรกอ่ะเป็นหนึ่งต่อสามสิบหก
อื
secret อันที่สองเป็นหนึ่งต่อห้าสิบสี่
ม อืม
และอันยากสุดหนึ่งต่อร้อยแปด
โอเค
ขออะไรก็ได้ที่ไม่อยู่ในข้างกล่องอ่ะจะได้เป็น secret มา
โอเคโอเคมา
let's go
แกะ ห้ามดูการ์ด
ห้ามดูการ์ดเหรอ
เออ ห้ามดูการ์ด
มันมีการ์ด
มันมีมันมี
อยู่อยู่
ไม่ห้ามดู แกะละ
มีมีมีคนมาช่วยลุ้นเหรอมันเป็นกล่องที่ทุกคนต้องการเหรอ
ฉันแกะก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม หุยได้น้องคนนี
มันไม่มีหน้าเหรอ
้ มี นี่ไง น้องเปิดหน้าได้ นี่ น้องคนนี้ อุ้ย เดี๋ยวก่อน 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 เฮ้ย secret ป่ะ
เฮ้ยพี่น้ำ secret
อุ้ยได้ secret
เฮ้ย
secret
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย ใช่ปะ นี่ไงเป็นซีรีส์สามเป็น secret ซีรีส์สาม
secret อันเนี้ยมันคือเป็นตัวสุ่มที่ไม่มีอยู่ข้างกล่อง
ไม่มีเป็น secret เป็น secret
ก็คือมาตัวแรกเลยแล้วก็คือไม่ได้เตรียมตัว
ก็คือมาตัวแรกเลย เย่เย่เย่ไหนพี่เฮง
ไม่ได้เตรียมตัวด้วย
อันนี้นี่ไง
อ๋อมีตัวนี้ ไม่ก็น้องเขามาด้วยกันนี่ไง
secret เหมือนกัน นี่ก็ secret อันนี้ตัวนี้มา
เอ๊ะ หรือไม่ใช่ secret หรือมันคือตัวนี้วะ เอาไม่ใช่ secret
ไม่แกการ์ดมันเขียนอยู่ว่า
คือไม่ใช่ secret
ไม่ใช่แก
เดี๋ยวเอาการ์ดมาเทียบ
ได้อยากแกดูตรงนี้อะ
เออว่ะ
ไม่ใช่ secret โอ้แล้วดีใจครับ
ไม่เอ้ยจริงเหรอชุดชุดขอดูชุดหน่อยดิ
นี่ไงพี่เฮง
ชุดมันก็เหมือนกัน <laughs> แล้วเขาคนไทยอ่ะเอออว่าเลยอุ้ยนี่ไงหนึ่งในสามสิบหก
เอออุ้ย secret
ไม่เป็นไรเขาแล้วของพี่น้ำมันไม่มีนี่เหรอ
โอเค accessory เหรอ มีมีแต่ว่าไม่แกะดีกว่าน้องก็มีปืนเออไปอันต่อไปดีกว่า
เราเราต้องแกะจุ๊บปะ ไม่แกะดีกว่าเนาะ เราไปดูกันต่อเป็น secret เกือบเกือบไปแล้วนะครับ
เกือบ secret แล้วซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
ซ้อม secret อ่ะหยิบหยิบอ่ะเดี๋ยวให้พี่เฮงเลือก
พอได้ secret จริง
ว่าชอบอันไหน
นี่ของอันนี้
โอเค
ได้ secret จริงเราจะได้ไม่ตกใจไงทุกคน
ซ้อมไปก่อนแกะละแกะละซ้อมแต่เมื่อกี้เล่นใหญ่จริง
ให้ดูก่อน แล้วมันเหมือนอะมันเหมือน secret อะ
เออเหมือน อุ้ยแกะช้ามาก
ไม่ผมกลัวเห็นการ์ดไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค มามาแกะพร้อมกันหนึ่งสองสามชึบ
แล้วจะ
เอามาออกพร้อมกัน
อะไร
หนึ่งสองสาม
อะไร เฮ้ย
อุ้ย secret ปะเนี่ย
เฮ้ย แกฉันเป็นกาฟิล
ไม่ใช่ อุ้ยน่ารั
เป็นกาฟิล
ก
นี่แกเป็นหมีนี่ปะ
อุ้ยนี่ไงนี่เป็นตัวนี้มีสีน้ำตาลนี่น้องเขาเปิดเปิดหน้าได้
เหมือนเปิด
อาจ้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 า
สวัสดีแก สวัสดีสี่ตัวผ่านไป
สวัสดีจ้า ไม่มี secret เลยน่ารักอันนี้น้องเขาเป็นตัวอะไรวะ
แล้วเขามีอุปกรณ์ไว้ให้ถือทุกคนเลยนะ
ทุกตัวเลย น้องเขาคือเอ้ยไอเรื่องจากเรื่องเท็ดไง
อ๋อเป็นหมีเทสสองเทสส่อง
ใช เท็ดสองเมื่อกี้เราได้เอาตัวโชว์กล้องบ้างปะหรือเราดูกันเอง
เฮ้ยแกะช้างเลยอ่ะ
โอ้โหเพื่อการนี้เลยชัวร์
เมื่อชวนคุยแกะช้างเลยอ่ะ
อุ้ยแกะช้าจัง หนึ่งสองสาม
ลุ้นก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้ secret ว่ะเอาไม่
ดูก่อนเดี๋ยวเพิ่งร้องนี่ไง
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจริงสีสีออกเผือกเผือกมีปะล่ะ
เอาดีเอา เผือกเผือก
ม่วงม่วงมีด้วย เฮ้ยพี่น้ำ
เฮ้ยเฮงอย่ามาล้อเล่นไม่ตลก
เฮ้ย
เฮ้ย secret
เฮ้ย secret จริงจริงปะวะ
จริงเหรอวะ
มึงตัวล่างสุดปะวะตัวล่างสุดปะวะ
ชื่ออะไร ชื่อเออคิดเหมือนกันชื่อมันชื่ออะไรตัวล่างสุดอ่ะ
ยังไม่ใช่นี่ไงตัวนี้
ใช่ตัวละโอเฮง
โอ้โห แล้วก็ดูข้างในเขาทำมาสวยเลยอะเราก็นึกว่า
โห
secret นะ
ไม่ใช่นะนี่เราได้ตัวนี้ส่วนพี่เฮงนะเอาไว้ใกล้ๆกล้องดิ
ทาดา น่ารักมากมีไส้ด้วย
น้องเป็นอะไรอวกาศอ่ะเอาเนี้ยไป
ตามหาต่อไป เดี๋ยวมา เขาให้แกะ
โอเคโอเค
เนี่ยให้แกแกะทีเดียวสองกล่องเลย
มางั้นฉันเอาไปเลยสองอัน แกะ
ฉันต้อง แกะช้าๆรอสินะเพราะแกมีสองกล่อง
หนึ่งสองสาม แกะไม่มันอีกอันนึงก็แกะด้วยกัน
ฉันก็ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบเห็นปะ
เป็นไรอ่ะแค่นี้
เอาชนะ
เอาชนะ
มา
หนึ่งหนึ่งสองสาม
สองสามเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่มี เฮ้ย อันนี้เฮ้ยจริง อันนี้เฮ้ยจริง อันนี้เฮ้ยจริง
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้ปะเนี่ย
ไหน
นี่ไง อุ้ยใช่ปะ
ว้าย ไม่ใช่
ที่หนาวมันเฮ้ย
อีกแล้ว อันนี้โอ้อันนี้มองง่ายมากคุณนะ
โอ้โห ไม่นี่ไงนี่ตัวกล่องไงตัวที่อยู่ตรงกล่องนี่ไง
เดี๋ยวเรายังไม่ได้อันไหนในเนี้ย อันนี้ปะอันนี้ยังไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นกล่องไหนเป็นตัวนี้หรือเปล่า หรือเราจะได้
เออ
secret
เออในนี้ใช่ปะ
อ่ะโชว์ก่อน
โชว์ก่อนเฮ้ยทุกคนแต่ว่าทำมันน่ารักหมดเลยน่ารักน่ารักจนเราคิดว่ามันเป็น secret ทุกตัว
จริง เป็น secret และอันสุดท้าย
ทึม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 แกะเหอะแกะเหอะ
โอเค secret ต้องมาแล้วแหละ คือซ้อมสามสี่รอบ
ออนโมซูเปอร์เซล
อุ้ยถุงสีไม่เหมือนคนอื่น อ๋อเหมือน <laughs> มันแค่ความอยู่เฉยๆ
กู กูดูการ์ดเลย
เอาดีอย่ามาตลก ไม่ secret ค่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ ได้ตัวสุดท้ายตัวสุดที่สอง
เฮ้ยตัวที่สองใช่ไหมอ๋อแปลว่ามันคือเก้าตัวที่อยู่ข้างกล่องหมดเลย
เฮ้ยแล้ว secret มันมีตั้งสามตัวเราทำไมเราไม่เห็นได้บ้างเลย
ไม้ครบเลย
ครบแล้วนะคะเก้าตัวสรุปก็คือไม่มี secret ไม่ได้ secret
เย่ ไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกเราได้ไปหลายตัวเหมือนกันนะ
จริง ประมาณสามตัว
สามสี่ตัวอยู่อะ
ที่คิดไปแล้วว่าตัวเองได้ secret อ่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ย secret secret จริง
อะไร
อุ้ยตัวนี้
เฮ้ย
secret เอาไม่
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้เฮ้ยจริง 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 ค่ะมานี่เราก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ตามนานครับ เย
แต่ไม่ได้ secret นะคะ
่ ไม่เป็นไร
เสียใจมาก ไม่เป็นไร รอรอบหน้ามาดูว่าเราจะมาแกะอะไรอีก
secret ไม่สำคัญสำคัญตรงที่เธอใช้ลิปเบอร์อะไรอ่ะ
เฮ้ย สวยปะล่ะ
สวย
ไม่แกอยากใช้ด้วยเหรอ
ใช่
โอเค งั้นเราไปละ
เจอกันทุกคนมาลุ้น secret กันใหม่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย